ความรักก็เหมือนสายลม บางครั้งพัดแรง บางครั้งพัดเบาๆ ให้เราสัมผัสซึมซับช่วงเวลานั้นให้ดีที่สุด เพราะเราไม่รู้ว่าสายลมจะพัดผ่านไปเมื่อไหร่ แต่เดี๋ยวสายลมแห่งรักใหม่ก็จะพัดผ่านมาอีกครั้ง สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวราศีกันย์ หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ สัปดาห์นี้ความรักของคุณอบอุ่นและละเอียดอ่อนเหมือนเดิม แต่ต่างออกไปตรงที่คุณเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น และพร้อมจะมอบความรักอย่างสงบและเป็นธรรมชาติมากกว่าเดิม สำหรับเพื่อนๆที่ลังโสดไพ่ Temperance ขึ้นมาเป็นใบแรก หมายถึงการปรับสมดุลในใจ คุณอาจกำลังผ่านช่วงเวลาที่เรียนรู้จะรักตัวเองใหม่อีกครั้ง หลังจากเคยผิดหวัง หรือเคยคาดหวังเกินไป ตอนนี้คุณเริ่มรู้แล้วว่า ความรักที่ดีต้องเริ่มจากใจที่นิ่ง ไม่เร่งรีบ และไม่ต้องวิ่งตามใครไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงความสัมพันธ์ที่ค่อยๆ พัฒนาอย่างกลมกลืน อาจเริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อน แล้วค่อยๆ เติบโตไปเป็นความรัก ไพ่อัศวินถ้วยตามมาบอกถึงพลังของความรู้สึกดีๆ ที่กำลังเริ่มก่อตัว มีคนกำลังเข้ามาด้วยความตั้งใจและอ่อนโยน เขาจะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยและมีความสุขในการพูดคุย ความสัมพันธ์นี้อาจเริ่มต้นช้าๆ แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่จริง และไพ่สองถ้วยปิดท้ายด้วยพลังของการพบกันครึ่งทาง บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่สมดุลและเท่าเทียม ความรู้สึกที่ทั้งสองฝ่ายมีให้กันจะค่อยๆ ชัดขึ้น ความสัมพันธ์นี้อาจนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ที่มั่นคงในอนาคต ส่วนเพื่อนๆที่มีคู่แล้วไพ่ราชินีไม้เท้าบอกถึงพลังของความมั่นใจในตัวเอง คุณเริ่มเข้าใจบทบาทของตัวเองในความรักมากขึ้น และรู้ว่าจะสร้างความสัมพันธ์ให้มั่นคงได้อย่างไรไพ่ The High Priestess ต่อมาเตือนให้ใช้สัญชาตญาณและความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในความสัมพันธ์ คุณอาจรับรู้ได้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในใจคนรักโดยไม่ต้องพูดออกมา ไพ่ใบนี้บอกให้คุณเชื่อในความรู้สึกภายในของตัวเอง เพราะมันมักจะไม่ผิด และไพ่เด็กเหรียญใบสุดท้าย หมายถึงช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ ความรักของคุณจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ผ่านการพูดคุย การให้โอกาส และการเริ่มสร้างบางสิ่งใหม่ร่วมกัน ความรักจะมั่นคงขึ้นจากสิ่งเล็ก ๆ ที่ดูเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายสำหรับชาวกันย์ ความรักของคุณในสัปดาห์นี้สวยงามและเป็นธรรมชาติ คุณเข้าใจแล้วว่า ความรักไม่จำเป็นต้องหวือหวา แค่ได้รู้ว่าเรามีใครสักคนที่เข้าใจ และยอมรับในสิ่งที่เราเป็นก็เพียงพอแล้ว ภายในสัปดาห์นี้บอกว่า ทั้งคนโสดและคนมีคู่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง ขอเพียงเชื่อในหัวใจของตัวเอง สุดท้ายนี้ฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่หลังบ้านถามเข้ามามาก อยากให้ผมเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัว รอสักพักนะครับ เร็วๆนี้จะมีพยากรณ์ส่วนตัวแน่นอน แล้วเราจะได้พูดคุยกันแบบใกล้ชิดมากขึ้น และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอให้หัวใจของชาวกันย์สงบนิ่ง อบอุ่น และเปล่งประกายด้วยความรักที่สมดุลเหมือนสายลมแห่งความเข้าใจครับ